วัสดีครับ ผมMAN TS เองครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปอีกนะครับ เพราะว่าผมจะมาแก้ไข ไม่เห็นน่ากลัวเลยครับ ผมจะมาเล่นครั้งที่2นะครับ ไม่รู้ว่า จะชนะหรือเปล่าผมอยากลองสำรวจอีก ก็ลืมเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมMAN TS ผมก็จะมาพาเล่นเกม roblox map ผีอินโดนีเซียผีที่ชื่อว่ากัมปุงอีกแล้วนะครับ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมพาไปเล่นเลย ในห้องน้ำมีผีใช่ไหมครับ ผมจำได้ มีผีเนาะ ไม่ต้องไปใกล้นะ ผมกดสวดมนต์แล้ว สงสัยจะมีผีจริง เพื่อน อ่ะ ครั้งนี้มีเพื่อนหลายคน แต่ครั้งก่อนมีเพื่อนแค่2คน ไปเล่นกันต่อ มีเพื่อนหลายคนแล้วก็ ดีนะครับ มีผีแน่นอน รุมกระทืบผีทั้ง10คน มี7คนนะ รุมกระทืบผี7คนเลยนะครับ เพื่อน ในผีเพื่อน ในผี เมื่อกี้เห็นใช่ไหมครับว่ามีผี ไหนวะ น่ะ กระโดดอยู่ กระโดดสนุกมั้ง เฮ้ย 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 กูแม่จะมายืนแล้ววะ เฮ้ย ผีมาเร็ว ผีมาเร็ว ผมแอบก่อน มาเล่นเกมครั้งที่2นะครับ เอาทำไมซักผ้าไปซัด เพื่อนอยู่ด้านล่างนะครับ รอผีอยู่ ทำไมนานจัง เพื่อน อ่ะ ครั้งนี้ผมจะเล่นอีกนะครับว่าMAN TS วันนี้เจ็บหนีเพื่อน7คน ล่อผีกับเพื่อน7คนได้ไหม ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีผีละ ปะ เพื่อนทำไมไม่มาวะ อ่ะ ผีมีผีกบใช่ไหม ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมไปล่อเลย ผีกบใช่ไหม ให้เพื่อนไปกด ทำไมเพื่อนไม่กด ตั้งกล้อง เพื่อนมีผีไหม เห็นไหม เอาผีหายบ่ ผมมาเล่นครั้งที่2อีกแล้วนะครับ เล่น7คน คนที่เหลือทำไมอยู่ด้านใน ผีผู้หญิงกำลังไต่รถใช่ไหมล่ะ ไอ้วะ เอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นนะ มีผีอยู่ นี่ไง ผีลงมาแล้ว ผมหนีก่อน มันมีผี ผมหนีก่อน ผมจะตายแล้ว เพื่อนช่วยด้วย ผมเจอผี เราเจอผีเพื่อน ผีโคตรน่ากลัวเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่าMAN TS กับเพื่อน7คนวันนี้จะสู้ไหวไหม เอาแล้วเพื่อนกลัวทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ไปไหนกันเลย ผมจะได้เล่นไหมเนี่ย ไปเลย มีมดมีอะไรเยอะมาก ไป เมื่อกี้มีอะไรไหมครับ มีอะไรไหมเพื่อน ด้านหลัง เราเจออะไรสักอย่างนะ ขึ้นด้านบนนะ ด้านบนมีอะไร ไม่มีอะไรหรอ เฮ้ย นั่นมาเร็ว นึกว่าผี เอาเพื่อนทำไมในรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีผีด้วย เพื่อนมีผี ผีกำลังเล่นอยู่ อ้าวผี เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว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  เฮ้ยตายด้านหน้าตรงนี้เลย เพื่อนเอ้ย ทำไมไม่ล่อผีเข้าบ้านล่ะ เฮ้ยอะไรขึ้นโอ้ยจะมาอะไรตอนนี้เนี่ย พวก YouTube สร้างมาใหม่ๆ เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนมานี่มา ล่อผีเนี่ย เอาเพื่อนไปตรงนั้นเลยเหรอ ไปกัน จะมีอะไรต่อไหม เอาไปอะไรตรงนู้นน่ะ มันมีผีนะ มันมีผีภัยนะเพื่อน ผีที่เป็น ครอบเพลิง พวกไฟพวกอะไร ผู้คนจำได้ไหม วันนั้น คลิปที่แล้วครั้งที่หนึ่งนะมีผีห่อศพแถวนี้นะครับโคตรตลกเลยผมไปกับเพื่อน2 คน แต่ครั้งนี้มาตั้ง7 คนไม่รู้ว่าจะรอดปะ เราจำได้ว่าตรงผมจำได้ว่าตรงนี้มีอะไรด้วย นี่ ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมผมเห็นจริงๆใช่ไหม กระโดดเรียกเพื่อนก่อน นี่เพื่อนมาดูเนี่ยมีอะไรเห็นไหม เห็นไหมว่ามีอะไร ผมเจอผีผมเจอผีไฟ เพื่อน แอบก่อนเพื่อนเราเจอผีไฟ ไหนว่าผีไฟ ผีที่มันติดไฟเมื่อกี้ผมเห็นชัดเจน ไหนวะ ผีไฟอยู่ไหน มาเล่นเกมคำปรุงครั้งที่2แล้วฮะ เฮ้ยนั่นไงเนี่ยด้านหลังน่ะน่ะ ไหนเพื่อนน่ะตรงนั้นน่ะ เขย่าหัวเพื่อนจะรู้ได้ยินไหม เฮ้ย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 มาเต็มเต็มอ่ะ เฮ้ยยังไง เพื่อนจะกระโดดลงทำไมมีผีด้านหลังนะมันมีผี มันมีผีเพื่อนอย่า เฮ้ยเฮ้ยเสียง กดตายปึ๊บกดตายไปหาเพื่อนก่อนนะทุกคน ผมกดตายมาหาเพื่อนแล้ว เพื่อน ไปออกนอกตัว ออกด้านนอกตัว เอาเพื่อน เหลืออยู่สองคน กลายเป็นว่าผมต้องออกเกมแล้ว ทุกคนผมไม่ได้เล่นแล้ว ผมไม่ได้แล้ว อ่ะขอจบเพียงเท่านี้ครับ